สวัสดีค่ะสาวๆ ถ้าพูดถึงสัตว์เลี้ยงของเหล่าเซเลบคนดัง ส่วนใหญ่ก็คงต้องเป็นน้องหมา น้องแมวหน้าตาน่ารักมุ้งมิ้ง แต่ก็มีเหล่าซุปตาจำนวนไม่น้อยที่ชื่นชอบการเลี้ยงสัตว์แปลกๆ ที่คนทั่วไปเขาไม่เลี้ยงกัน ตั้งแต่แมงมุมทารันทูล่า ไปจนถึงม้าโพนี่เลยทีเดียว จะมีใครเลี้ยงอะไร exotic กว่านี้อีกไหม ตามไปเผือกกันเลย billie eilish แมงมุมทารันทูล่า สิ่งมีชีวิตแปดขาหน้าตาน่าขนลุกอย่างแมงมุม เชื่อว่าหลายคนแค่คิดก็กลัวแล้ว แต่สำหรับนักร้องสาว billie eilish เธอไม่กลัวมันเลยสักนิด แถมยังเลี้ยงไว้เป็นสัตว์เลี้ยงแสนรักอีกต่างหาก โดยเป็นทารันทูล่าตัวสีดำทะมึนน่ากลัว ซึ่งแม่นางบิลลี่รักแมงมุมเอามากๆ เอาเข้าปากก็ทำมาแล้วด้วย โอ้ยตาย แอดจิบลม แต่นอกจากเจ้าแมงมุมแล้ว บิลลี่ยังมีน้องหมาพิทบูไว้ประดับบารมี ซึ่งเจ้าตัวนี้เธอรักมากและดูแลเป็นอย่างดี นึกไม่ออกเหมือนกันว่าสัตว์เลี้ยงสองชนิดรวมกันได้อย่างไร แต่เรื่องแบบนี้ก็แล้วแต่ความชอบและมุมมองของแต่ละคนแหละจริงไหม ไคลี่เจนเนอร์ หมาโพนี่ สาวสวยสุดแซ่บและรวยมาก เป็นอีกหนึ่งคนที่มีสัตว์เลี้ยงแสนรักไว้ที่บ้านหลังงามเหมือนกัน แต่ที่แปลกกว่าชาวบ้านเขาก็คือ นางเลี้ยงม้าโพนี่สีขาวแสนสวยในเทพนิยายด้วยจ้ะแม่ ตัวหนึ่งก็ราว หกถึงเจ็ด ล้านบาทเท่านั้น โดยซื้อมาให้น้องหนูสตรอมมี่เป็นของขวัญวันเกิด พร้อมกับตั้งชื่อให้ว่าโฟรเซน และด้วยความที่แม่นางไคลี่ก็รักน้องหมาเหมือนกัน จึงไม่แปลกที่จะมีเจ้าตูบน้อยน่ารักที่บ้าน ถึงหน้าตาจะไม่ได้ exotic แต่ราคาชวนช็อกมาก ได้ข่าวว่าตัวแพงสุดที่นางมี มูลค่าสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท แม่เจ้า ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียว แต่ต้องรวยเงินเหลือด้วยนะถึงจะทำได้ อาโนชวาเซเนเกอร์ ลาและม้าจิ๋ว นักแสดงและนักการเมืองผู้ร่ำรวยคนนี้ จะมีสัตว์เลี้ยงแสนรักทั้งทีต้องให้โลกจำ ซึ่งนั่นก็คือลาและม้าเล็กสีสวยยังไงล่ะ สาวๆได้ยินคงแอบงงกันใช่ไหมคะว่า เจ้าพวกนี้เนี่ยนะ เป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยเหรอ ก็คงได้ละค่ะ เพราะอาโนเลี้ยงดูเจ้าลาพวกนี้เป็นอย่างดีเหมือนสัตว์เลี้ยงน่ารักทั่วไป โดยน้องลาชื่อลูลู ขณะที่ม้าชื่อวิสกี้ ตอนแรกก็คงไม่มีใครรู้ จนกระทั่งเขาพามันไปที่สำนักงานนี่แหละ ฮือฮากันทั้งโลกอินเทอร์เน็ต ไม่เพียงเท่านั้น เขายังแสดงความรักออกสื่อ นั่งกินข้าวร่วมโต๊ะด้วยกันอีก ดูก็รู้แล้วว่ารักมากๆ สังเกตได้จากการโพสต์รูปและวิดีโอลงโซเชียลบ่อยๆ สร้างรอยยิ้มให้กับแฟนๆของเขาได้เป็นอย่างดี ไมค์ไทสัน อดีตแชมป์มวยโลกรุ่นเฮฟวีเวทอย่างหนุ่มไมค์ไทสัน ใครจะไปคิดว่าเขาก็เป็นอีกคนหนึ่งที่รักสัตว์มาก ถึงขนาดทุ่มทุนจัดสัตว์ป่าน่าเกรงขามอย่างเสือโคร่งเบงกอล ตัวละราวๆ สองจุดสอง ล้านบาทมาเลี้ยงไว้ที่บ้าน โดยเหตุผลที่ว่าต้องการสัตว์ที่ดุร้ายไว้ใกล้ตัวเพื่อให้มันรักและภักดี แถมยังจูงเล่นเป็นน้องหมาอีก ยังไม่พอ พี่ไมค์เขายังซื้อเจ้านกพิราบขาวมาเลี้ยงเป็นเงินกว่า สิบสี่ ล้านบาท สงสัยจะรักสัตว์มากและเงินเหลือพอตัว ถึงได้สรรหาสารพัดสัตว์มาไว้ที่บ้าน เลี้ยงนกสิบกว่าล้านก็ว่าพีคแล้วนะ เจอเสือเข้าไปแอดแทบลมจับเลยทีเดียว โทลี่สเปลลิง ไก่ซิลกี้ นักแสดงและนักเขียนชื่อดังโทลี่สเปลลิง เธอมักจะมีเรื่องราวแปลกๆให้เราได้ตื่นเต้นกันอยู่บ่อยๆ ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของสัตว์เลี้ยงสุดน่ารัก ที่มักชอบถือไปไหนมาไหนเหมือนเป็นกระเป๋าขน fur แต่พอดูใกล้ๆ อ้าว นี่มันน้องไก่กุ๊กกุ๊กขนนุ่มฟูชื่อว่าโคโค่นี่เอง ได้ข่าวว่าแม่นางโทรี่รักน้องมาก ถึงขนาดที่ว่าให้นอนห้องเดียวกับลูกสาวของเธอเลยละ ส่วนค่าตัวของเจ้าโคโค่ก็ไม่ได้ไก่กาอาราเล่นะจ๊ะ ได้ข่าวว่าจัดมาด้วยมูลค่าเกือบ สี่พัน บาท หรืออาจสูงกว่าได้แล้วแต่สายพันธุ์ ว่าแต่ดูๆไปก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย นิโคลคิดแมน อัลปาก้า สาวสวยนิโคลคิดแมน เป็นอีกหนึ่งเซเลบที่รักสัตว์เอามากๆ ถึงขนาดมีเป็นของตัวเอง แต่ไม่ได้เป็นน้องหมาหรือน้องแมว เพราะเธอมีอัลปาก้า แถมไม่ได้มีแค่ตัวเดียว หกตัวเน้นๆ โดยเลี้ยงไว้ที่คฤหาสน์สุดหรูพร้อมฟาร์มขนาดใหญ่ในแนชวิลล์ แม้จะเป็นนักแสดงคิวทอง แต่ก็หาเวลามาเลี้ยงดูอย่างดีไม่มีให้อด แต่ละตัวขนนี้ฟูฟ่องน่าจับสุดๆ หากมีเวลาว่าง เจ๊เขาและลูกก็จะมาเล่นกับพวกมัน ดูไปดูมาก็แอบเหมือนเลี้ยงสุนัขเหมือนกันนะเนี่ย เชื่องจริงอะไรจริง เห็นแล้วก็อยากเลี้ยงจัง เสียดายที่ตังในกระเป๋าไม่มี พูดแล้วก็เศร้า เมลานีกริฟฟิธ สิงโต มาถึงตรงนี้บอกเลยว่าทุกคนต้องอึ้งกันอีกยกใหญ่ เพราะสัตว์เลี้ยงในครอบครัวของสาวเมลานีกริฟฟิธ นักแสดงชาวอเมริกันก็คือสิงโต ย้ำ สิงโตเจ้าป่าตัวเบ้อเริ่ม น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลกรัม ชื่อว่าเจ้าเนล ทั้งเธอและเนลคุกคีกันมาตั้งแต่วัยรุ่น โดยคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนพามาอยู่ด้วย ตอนแรกก็กลัวเหมือนกัน แต่หลังๆคงเริ่มชิน และเล่นกับมันเหมือนเป็นสุนัขตัวหนึ่ง แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วครอบครัวของนักแสดงสาวก็ได้รับคำสั่งให้ปล่อยเจ้าเนลกลับสู่ธรรมชาติในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ถึงจะน่าเสียดายไปนิด อย่างน้อยเธอและครอบครัวก็มีโมเมนต์ดีๆกับเจ้าเนลแหละเนอะ เฮเดนแพนิเทีย งูข้าวโพด นักแสดงและนักเคลื่อนไหวสุดสวยอย่างเฮเดนแพนิเทีย ใครๆก็รู้ว่าเธอเป็นคนที่รักสัตว์แทบจะทุกประเภท ด้วยความที่ไม่ค่อยกลัวอะไร จึงไม่แปลกที่จะมีสัตว์เลี้ยงชวนระทึกใจอย่างงูข้าวโพดไว้ข้างกาย แม้จะตัวไม่ใหญ่มาก แต่ด้วยความที่เป็นสัตว์เลื้อยคลาน ใครๆก็ต้องขนลุกกันบ้างแหละ แต่สาวเฮเดนยืนยันว่าน้องงูสายพันธุ์ที่เธอเลี้ยงค่อนข้างเชื่อง และน่ารักมาก ถึงขนาดเจ้าตัวลงภาพเจ้างูตัวเล็กน่ารักในโซเชียลให้แฟนๆได้ชื่นชม จะว่าไปถึงจะน่ารักก็เถอะ แอดก็ยังแอบกลัวอยู่ดี ถ้าจะเลี้ยงขอเป็นแมวหรือหมาดีกว่า ปลอดภัยอุ่นใจกว่าเยอะ อาริอาน่ากรานเด หมู นักร้องสาวสวยอาริอาน่ากรานเดไม่ได้เลี้ยงน้องหมาเป็นอย่างเดียว แต่ยังมีหมูแคระชื่อว่าพิกกี้สมอลด้วยนะจ๊ะ บอกเลยค่ะว่าทั้งแฟนคลับและเจ้าตัวตื่นเต้นกันสุดๆกับสมาชิกใหม่ของบ้าน เพราะน้องหมูน่ารักน่าชังสุดๆ ได้ข่าวว่าหลงหนักมาก ขนาดเปิดอินสตาแกรมส่วนตัวให้เลย เพื่อให้ผู้คนติดตามความน่ารักของเจ้าหมูตัวน้อยตัวนี้อย่างใกล้ชิด ซึ่งเธอก็เลี้ยงดูน้องเป็นอย่างดี จากหมูน้อยกลายเป็นหมูคุโรบุตะไปแล้วด้วยละ แหม เห็นแล้วก็อยากเอามารับเลี้ยงสักตัวจัง justin Bieber ลิงคาปูชินและแมวสวรรณา หนุ่มหล่อเสียงดีกระชากใจสาว justin Bieber ก็เป็นคนที่มีสัตว์เลี้ยงไว้คอยอยู่เป็นเพื่อนคลายเหงา แต่ที่ชวนตะลึงกว่าก็คือ เขาไม่ได้มีแบบธรรมดาสามัญ เลี้ยงทีต้องเอาให้ปังไปเลย นั่นก็คือลิงคาปูชินชื่อว่ามันลี่ ได้ข่าวว่าเห่อหนักมาก ไปไหนเอาไปด้วย แต่น่าเสียดายที่ต้องโดนยึดเข้าสวนสัตว์ไป ด้วยปัญหาเรื่องเอกสารบางประการ ทำเอาน้องๆหนุ่มเศร้าไปพักหนึ่งเลยล่ะ แต่หลังจากนั้นก็มีลูกแมวสวรรณาเข้ามาดามใจสองตัว ชื่อว่าซูชิและทูน่า ที่เขาลงทุนซื้อมาด้วยเงินมูลค่า ห้าแสน บาทและ เจ็ดแสน บาท ถึงจะแพงหูฉี่ไปนิด ก็ไม่ระคายเคืองกระเป๋าตังค์แต่อย่างใด และดูเหมือนว่าเขาจะรักและหลงใหลในความมุ้งมิ้งของพวกมันไม่น้อยเลยล่ะค่ะ ไทก้า เสือ ด้วยชื่อของหนุ่มสุดคูลอย่างไทก้า คุณคงไม่แปลกใจที่รู้ว่าแรปเปอร์คนนี้ เคยซื้อสัตว์ที่เหมาะกับชื่อของเขาเป็นสัตว์เลี้ยง พอจะเดากันได้ใช่ไหมคะว่าคือตัวอะไร เฉลย มันคือเสือ หรือภาษาอังกฤษว่า tiger ซึ่งพ้องกับชื่อไทก้านั่นเอง เป็นเรื่องน่าตกใจมากๆ ที่เซเลบอย่างเขากล้าเลี้ยงเสือตัวเป็นๆที่บ้าน แต่น่าเสียดายที่เจ้าตัวลักลอบเลี้ยง ภายหลังจึงมีปัญหากับหน่วยงานที่ดูแลคุ้มครองสัตว์ป่า จริงๆก็ไม่แปลกนะ เพราะเสือถือเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ถ้าครอบครองต้องมีเอกสารอย่างชัดเจน แม้ว่าจะร่ำรวยแค่ไหน ถ้าไม่ทำให้ถูกต้องก็ไม่ง่ายเหมือนกันนะคะ ปารีส ฮิลตัน คิงคาจู สาวสวยไฮโซนางนี้ ไม่ใช่แค่สวยและรวยมาก แต่ยังรักสัตว์อย่างน่าเหลือเชื่อ และสิ่งที่เธอเลี้ยงก็ต้องไม่ธรรมดา เพราะนางเคยเลี้ยงน้องคิงคาจู ซึ่งมีราคาซื้อขายตั้งแต่ สามหมื่น บาท ไปจนถึง หนึ่งแสน บาทค่ะคุณ ถ้าใครได้เห็นโฉมหน้าของมันแล้วก็ เชื่อว่าทุกคนจะต้องรัก และเอ็นดูเจ้าสัตว์ชนิดนี้แน่นอน แต่เนื่องจากสัญชาตญาณสัตว์ป่า บางครั้งก็แอบกัดเหมือนกัน ขนาดเจ้าของอย่างนางยังโดนมาแล้วขณะที่เล่นกับมัน สุดท้ายเพื่อความปลอดภัย ก็ต้องส่งมอบเจ้าคิงคาจูคืนสู่ป่า แม้ว่าสัตว์เหล่านี้จะดูน่ารักและน่ากอด แต่มันก็อันตรายเกินไป ขนาดปารีสเองยังต้องยอมแพ้เลย เคิร์สตี้ แอลลี่ ลีเมอร์ ซุปตาสาวคนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงสุดแปลกกับเขาเหมือนกัน และเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นเป็นต้องงงว่ามันคือตัวอะไร เฉลย ลีเมอร์ค่ะ แถมไม่ได้เลี้ยงตัวสองตัว นางเคยให้สัมภาษณ์เมื่อปี สองพันสิบหก ว่าเลี้ยงตั้ง สิบสี่ ตัวเลยค่ะคุณขา เธอให้เหตุผลในการเลี้ยงว่าเจ้าหน้าขนเหล่านี้เป็นสัตว์ที่ยอดเยี่ยม และสนใจเรื่องการอนุรักษ์มาตั้งแต่ที่มาดากัสการ์แล้ว เมื่อนำมาเลี้ยงที่ แอล เอ ก็รู้สึกเลี้ยงง่าย รักสงบ แถมอายุยืนราวๆ สามสิบ ปี โดยเลี้ยงพวกมันด้วยอาหารออร์แกนิกทั้งหมด พร้อมกับจ้างผู้ดูแลเป็นเงินปีละราวๆ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านบาท เรียกว่ารักกันปานดวงใจไม่แพ้สัตว์เลี้ยงประเภทอื่นๆเลยทีเดียว คาร่าเดลวีน กระต่าย เจอสัตว์เลี้ยง exotic มาก็เยอะ งานนี้ขอปิดท้ายด้วยเจ้าตัวน้อยแสนรักอย่างเซซิล กระต่ายขนฟูน่ารักของสาวคาร่าเดลวีนกันบ้างดีกว่า แม้จะไม่ได้แปลกแหวกแนวอะไรเหมือนคนอื่นเขา แต่ถ้าเรื่องความรักที่มีให้ก็ไม่แพ้ใครนะ มีอยู่ครั้งหนึ่งเจ้าเซซิลกระโดดลงไปในท่อเครื่องปรับอากาศ เธอรีบสั่งให้พนักงานซ่อมบำรุงถอดช่องระบายอากาศจำนวนหนึ่งออก เพื่อช่วยน้องออกมา และเพื่อให้แฟนๆได้เห็นความน่ารักของมัน เอาเป็นว่าใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ